สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูผักที่คุณแม่ปลูกไว้รอบบ้านนะ ถ้าเวียนหัวขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ มีโหระพา ผักชีใบเลื่อย ผักแพรว ตะไคร้ กะเพรา ผักชีใบเลื่อย อันนี้ต้นกุ้ยช่ายเอาไปใส่ผัดหมี่ซั่ว เออ อันนี้อร่อยมาก ชอบมากเลย ที่จริงไอ้ตรงเนี้ย ผักมันเยอะมากเลยนะ แต่แม่ไปเยอะละ มันก็เลยยังมีแบบเป็นกระหย่อมกระหย่อมเนาะ มีสลัดเพชรบุรี คือไม่มีพื้นที่ว่างอะ กะเพรา อันนี้คือกุ้ยช่ายที่ตรงดินที่เราตัดไปผัดในตัวเมื่อเช้านะ อันนี้ขี้หนูแล้วก็พริกอะไรอะพริกใหญ่อะ เออ แล้วนี่มา นี่ถั่ว มันเป็นถั่วอะไรนะที่มันลายๆอะเรียกถั่วอะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เนี่ย แม่เขาเก็บกินไปหลายรอบละ มีตะมดเยอะเลยเนี่ย เออ เนี่ยเราถั่วนะ อันนี้คือรอบบ้านนะคะ คือแล้วอันนี้ก็อะไรมะนาวอีกต้นหนึ่ง ก็มาดูผลไม้กันบ้าง อันนี้ต้นยังไม่ออกลูกจ้ะ ปลูกมาปีนึงละ นี่ต้นอะไรอะ อะไรนะ ผักชีลาว
เสร็จแล้ว
ข่า อันนี้ต้นหนามหมักเม่าบักเม่านะ ก็นี้ต้นใบเตย มีพื้นที่ไม่ได้ ปลูกหมดจ้ะ แล้วก็ตายไปเยอะละ ต้นไม้ของฉัน อันนี้อันนี้เป็นชมพู่เพชรอะค่ะ สีแดงๆ ลูกมันจะใหญ่นะ อร่อยมากเลย อันนี้รอบสองละ คือรอบสองละ แล้วก็มีต้นอะไรแหละ ลำไย ม่วงเขียวเสวย หรือมะม่วงแก้วนี่แหละ เอ้ย หรือมะม่วงแก้วขมิ้นแหละ จำไม่ได้ คือรอบบ้านอะเนาะ แล้วก็มาล้นทุกปีจ้ะต้นนี้ แล้วก็มาต้นหม่อน มีชมพู่มะโอสีขาวอะจำชื่อไม่ได้นะ แล้วนี่ก็ต้นอะไรอะกระชาย ถ้าเวียนหัวขออภัยนะ นี่พากไปจะอ้วกแล้วเนี่ย แล้วก็อันนี้ต้นหม่อนนะ ของนาเดียเขาเนี่ยเห็นไหมลูกเต็มเลยนะ แต่ยังไม่แดง นาเดียเด็ดกินบ่อยๆ โอเค แล้วก็มาดูอะไรต่อเนี่ย นี่ต้นทุเรียนจ้ะ หลายปีแล้วได้แค่เนี้ย อืม แล้วก็อันนี้ต้นมะยงชีสเริ่มโตละ เดี๋ยวถ้าออกลูกจะนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นอะไรของแม่เขาต้นกล้วยอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ต้นเงาะนะ โอเค เนี่ยแหละค่ะ ผักรอบบ้านของเรา ผลไม้รอบบ้านของเรา โอเคนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่จ้า